สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงพระธรรมสุภาษิตบทที่หก ซึ่งพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้ ให้ข้อกำชับคำเตือนสติและคำสั่งสอนในหลายๆเรื่องในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเองนั้นต้องระมัดระวังในการที่เราเองนั้นจะไม่ประมาทในการที่เราเองนั้นจะคิดหรือดำเนินไปตาม ความคิดเห็นระยะสั้นของเราที่เราคิดว่ามันน่าจะได้มันน่าจะโอเค มันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับโดยที่เราเองนั้นไม่ได้ตรึกตรองหรือไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับซึ่งพระคัมภีร์นั้นได้พูดถึงเรื่องของการเป็นผู้ค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันเองนั้นเนี่ย คนที่จะค้ำประกันคนอื่นได้เองนั้น คนนั้นต้องมีความสามารถที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตได้ดังนั้นเองในมุมนี้ก็คือว่าคนที่จะค้ำประกันคือคนที่ตรึกตรึกตรองไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วว่าเราสามารถที่จะรับผิดชอบได้แต่พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังให้มุมอะไรครับกำลังให้มุมว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเราต้องใช้ชีวิตโดยใช้ความคิดอย่างระมัดระวัง นะใช้ความคิดอย่างระมัดระวังที่จะไม่เป็นตาม ไม่ไม่ปล่อยให้ความคิดของเราเองนั้นเป็นไปตามกระแสเล้าหรือเป็นสิ่งที่ความต้องการของคนอื่นโดยที่เราเองนั้นก็ขาดจุดยืนที่ถูกต้องไปนะครับ และพระวจนะยังพูดถึงเรื่องอะไรอีกในตอนนี้นอกจากการที่เราต้องมีความคิดอย่างถูกต้องหรือมีการใคร่ครวญในการดำเนินชีวิตสิ่งที่สองที่เราเองนั้นได้เห็นจากพระคัมภีร์ตอนนี้คือว่าเราต้องไม่ปล่อยปละละเลยชีวิตของเรานะครับนะโดยความ เกียจคร้านพระคัมภีร์ตอนนี้จะพูดถึงความเกียจคร้านนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่าการปล่อยเวลา ของพระเจ้าที่พระองค์ให้แก่เราเองนั้นไปอย่างเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ยเราเองนั้นจะต้อง ระระมัดระวังหนึ่งก็คือความคิดสองการดำเนินชีวิตที่จะไม่ปล่อยปละละเลยนะครับอันที่สามคือเราต้องระมัดระวังถ้อยคำและวาจาวาจาของเราต้องไม่เป็นวาจาหรือถ้อยคำที่ ไม่ถูกต้อง หรือ ทำตาม ความคิดเหตุผลของคนนู้นคนนี้นะวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่เราต้องรักษาถ้อยคำของเราเป็นถ้อยคำที่ถูกต้องตามความจริงของพระเจ้าหลายครั้งเราล้มลงและเราติดกับดัก ในความล้มเหลวผ่านทางคำพูดมากกว่าการกระทำด้วยซ้ำ นะเราเองน่าจะเห็นกระแสต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการใช้คำพูดที่สื่อสารออกไปและสุดท้ายแล้วเมื่อความจริงปรากฏคำพูดเหล่านั้นที่เป็นความเท็จหรือความพูดเหล่านั้นที่ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงก็จะกลายเป็นคนที่ถูกกับดักของคำพูดของตนเองเพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับสามส่วนแล้วนะครับหนึ่งก็คือความคิดสองคือวิถีชีวิตสามคือคำพูด และพระเจ้าของพระเจ้าเองนั้นก็พูดถึงสิ่งที่พระเจ้าเองนั้นไม่พอพระทัย อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในพระคัมภีร์ไม่ว่าจนตั้งแต่ข้อที่ สิบหก จนถึงข้อที่ สิบเก้า เราจะเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเอาล่ะนั่นคือลิสต์ของการที่พระเจ้าเองนั้นไม่พอพระทัยและไม่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะแต่ในข้อที่ ยี่สิบ นะครับจนถึงข้อที่ ยี่สิบสาม เองนั้นเนี่ยจะเห็นถึงสิ่งที่พระคัมภีร์เองนั้นให้คำกำชับว่าเราเองนั้นควรที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรควรดำเนินชีวิตโดยไม่ว่าเราจะ ต้องจะต้องระมัดระวัง ความคิดระมัดระวังวิถีชีวิตระมัดระวังคำพูดของเราเองนั้น เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะจะต้องระมัดระวังอย่างไรก็โดยการที่เราเองนั้นระมัดระวังตามพระวจนะของพระเจ้า พูดตามพระวจนะของพระเจ้า คิดตามพระวจนะของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์เองนั้นได้พูดเลยบอกว่าลูกเอ๋ยจงเฝ้าระวังบัญญัติของพ่อเจ้าและอย่าละทิ้งคำสอนของแม่เจ้าจงพันมันไว้ที่ใจของเจ้าเสมอ ฟังดีๆนะจงพันไว้ที่ใจแปลว่าอะไร โอบกอดใจไว้ผูกพันใจผูกพันพระวจนะของพระเจ้าเข้าไปกับจิตใจ ของเราจงผูกมันไว้รอบคอของเจ้านะซึ่งเปรียบเทียบคำว่ารอบคอที่นี้เป็นเหมือนดั่งเครื่องประดับนะให้พระวจนะของพระเจ้าเองนั้นได้พันรอบคอผูกรอบคอไว้นะครับเพื่อที่จะ โชว์ความจริงของพระเจ้าสำแดงพระวจนะของพระเจ้าออกไปพระคัมภีร์พูดต่อว่าเมื่อเจ้าเดินมันจะนำเจ้าใช่ไหมเมื่อเจ้านอนมันจะเฝ้าเจ้าและเมื่อเจ้าตื่นมันจะพูดกับเจ้า นี่แหละคือพระปัญญาของพระเจ้านี่แหละคือพระวจนะของพระเจ้าที่เราดำเนินชีวิตและยอมรับและเปิดใจของเราไปกับพระวจนะของพระองค์เพราะว่าอะไรครับเพราะบัญญัติเป็นประทีปและคำสอนเป็นแสงสว่างและคำตักเตือน เพื่อการสั่งสอนเป็นทางแห่งชีวิต เพราะฉะนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่เราทำให้เราเองนั้นได้ห่างไกลจากหลุมพรางแห่งความบาป ความผิดพลาด ที่เราเองนั้นจะ ไม่เผชิญหรือไม่ต้องเกิดขึ้นไม่จำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับเราต้องระมัดระวังความคิดคำพูดและชีวิตของเราโดยรักษาชีวิต รักษาความคิดของตนเองผูกพันใจของเราไว้กับพระวจนะของพระเจ้าและเราเห็นว่า พระวจนะของพระเจ้าเองนั้นจะนำพาชีวิตของเราจะปกป้องเราจะเฝ้าระวังอยู่เหนือจิตใจของเรานะครับ พระวจนะของพระเจ้ามีประโยชน์และมีคุณค่า อย่างมาก เพราะฉะนั้นเองหนุนใจพี่น้องเปิดใจต้อนรับและนำพาให้ชีวิตของตัวเองนั้นพันผูกไปกับพระวจนะของพระเจ้า พันผูกทั้งความคิด พันผูกทั้งชีวิตพันผูกทั้ง คำพูดความคิดชีวิตของเราทุกๆเรื่องในชีวิตของเราให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นผู้นำเรา และให้เราเดินตามพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน และเราจะปลอดภัยและเราจะมีชัยชนะเหนือการทดลองที่เกิดขึ้น ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของเราเพื่อที่เราเองนั้นจะดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่ ดีรอบคอบตามพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ